น่านอนเพย์เกมนะครับในเกม Mount and Blade Bannerlord ภาคสองนะครับผมเอาเพื่อไม่การไม่เสียเวลาบุกเลยนะครับผมยึดปราสาทสเตอร์เจียนะครับยึดปราสาทเขานะครับผมโอเคเอ๊ะทำเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับเข้าตีเข้าตีไม่รอช้าเข้าตีเลยนะครับไม่มีรอรีเลยรอใดทั้งนั้นนะครับผมนี่แล้วก็อันนี้นะครับผมจะทำการเร่งนะครับตาม step นะปึ๊บเฮ้ยผมจำได้ว่ามันจะมาบุกนะใช่ไหมหนึ่งพันมันจะมาบุกผมไหมเออช่างมันเถอะปึ๊บยิงยิงเออยิงเออ
ใช่ครับ
เออว่ะใช่ไหมเฮ้ยหรือว่าเราบุกเลยดีวะต้องรีบเข้าไปเข้าไปยึดเฮ้ยสิตกใจตกใจอันนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถกระทุ้งพอรถกระทุ้งเสร็จผมบุกเลยนะครับผมหนึ่งสองสามเสร็จแล้วมันมีเครื่องยิงอันหนึ่งยังไม่เสร็จโอเคลุยนะครับยิงรีบบุกก่อนมันจะมีประมาณพันกว่ามาตีข้างหลังผมผมจำได้นะครับดีดีดีอันนี้สงครามมันยังไม่เริ่มแสดงว่าย้อนเวลากลับมาแล้วเหตุการณ์เปลี่ยนนะครับเหตุการณ์เปลี่ยนโอเคลุยกันเลยโอ้แล้วก็โอ้ผมจำไม่ได้ไม่ได้เล่นนานสี่วันแล้วงงไปหมดเลยนะครับผมเออเอาบุกเข้าไปกันบุกเข้าไปก่อนไปว่ากันนะครับเดี๋ยวเจโอ้ยโหกันนำกันนำปึ๊บมากูดาวมากูดาว
โดนมาตีข้างหลังแล้วสู้ไม่ไหว
โดนมาตีตีข้างหลังแล้วสู้ไม่ไหวอ๋อเออใช่ใช่อันนี้ย้อนเวลากลับมาแล้วเหมือนศัตรูลืมบุกหรือเปล่าศัตรูลืมบุก <laughs> โอ้ยเอารีบขึ้นไปโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ยอย่ายิงคนกำลังจะงัดบันไดขึ้นมันก็งัดบันไดสู้กับเรานะโอ้ยโอ้ยอย่ายิงฉันเจ็บโอ้แล้วผมเอาธนูมาไม่เอาลูกมาให้ตายเถอะอะไรวะน่ะตอนนั้นคิดอะไรอยู่โอ้ยเออเออเอารอรถกระทุงก็ได้วะตีรอตีรอรถกระทุงเอออืมตีทีละสิบเจ็ดโอ้ยเอาเล่นมั่วหมดแล้วบุกขึ้นไปบุกขึ้นไปเดี๋ยวก่อนสโตเจียมมีแค่สองร้อยเรามีเป็นพันกลัวอะไรบุกเข้าไปบุกเข้าไปช่วยมันเข็นดีกว่านะช่วยมันเข็นช่วยมันเข็นโอ้ยธนูปักหลังเต็มเลยวะไอ้ตายเถอะเอาผมช่วยเข็นเองโอ้โหเป็นไงโอ้โหสภาพสภาพสภาพแม่ทัพ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยถ่ายคลิปขออนุญาตได้ภาพปกแล้วสภาพแม่ทัพโอ้ยสารภาพแม่ทัพได้ภาพหน้าปกแล้วครับผมนี่คุณ
แรงงานแม่ทัพ
<laughs> แรงงานแม่ทัพ <laughs> แม่ทัพที่ดีแม่ทัพที่ดีนี่ต้องอยู่ทัพหน้าอย่างนี้นี่เออต้องอย่างนี้ <laughs> ต้องอย่างนี้ให้ตายเถอะเราจะไปแบบยืดอย่างน้อยเราก็มีหลังคากันลูกธนูนะเข้าใจไหมเออเออธนูว่ายิงมาเราก็เข็นไปโอ้โหสภาพแม่ทัพดูสิตามมาลูกน้องตามมาทั้งหมดอะเออบุกเข้าประตูหน้าแบบเขาเรียกว่าแบบสุภาพบุรุษนะครับ
ลูกน้องเดินตายหาอย่างเดียวห้าสิบห้า
โอ้ยสุดยอดสุดยอด เอาทำไงต่อทีนี้อ๋อดึงมีดึงมีดึงอ๋อนี่ไงเราดึงเองได้โอ้โหเอาวะโอ้โหโอ้โหแม่ทัพทำงานจัดๆเลยวะขยันขันแข็งเกินแม่ทัพเราโอ้โหให้ตายเถอะ เออเก่งมากเก่งมาก เออมันต้องมีแตกอ่ะ
บุญมีเป็นไงบ้าง
เออเก่งอย่างมากเก่งอย่างมาก เออบุกเข้าไปประตูจะพังละเป็นรูละเป็นรูละเออ เอาต่อต่อเออแตกดิไม่แตกให้เลยเหรอ เออ โอ้ไม่ยอมแตกให้จริงๆด้วย <laughs> เฮ้ยแตกสักที โอ้โหเอาเป็นรูละเป็นรูรูใหญ่ละรูใหญ่แล้วบุบุญมีเป็นไงบ้างบุญมี บุญมีเดี๋ยวหาบุญมีก่อน บุญมีลูกพ่อ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูก่อนดูดูในรายชื่อก่อน บุญมีคงยังไม่เป็นไรนะนะ เดี๋ยวก่อนนะ บุญมีรู้สึกว่าอ๋อนี่ไงแล้วเขาเป็นแม่ทัพนะครับโอ้ยบุญมีบุกเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ เอาว่ะ บุญมี บุญมีเออเขาก็ไปนำทัพของเขานะครับรู้สึกว่าจะใช้คำสั่งให้ เออนี่ คนม้าลงม้าเอาอะไรครับคนม้าลงม้า อ่ามีคำสั่ง เอฟ หก นะครับให้แม่ทัพจัดการกันเองนะครับ เออให้แม่ทัพสั่งลูกน้องตัวเองนะครับเราไม่ต้องสั่งนะครับสั่งใครสั่งมันนะครับเออตีไปตีไปตีไปมันมีแค่สองร้อยกว่าเองบุกเข้าไปบุกเข้าไปนะครับผม เออเออเอาโอ๊ะเออลืมไปว่าสตอเจียมันมันขึ้นชื่อเรื่องโล่โล่หนามากนะครับโล่สเตเจียหนามากโล่สเตเจียหนามาก โอ้โหตีไม่เข้าด้วยตีไม่ค่อยเข้าด้วยหรือเราตีหัวเพื่อนเราอยู่วะเนี่ยเอ้ยอืม เออเอ้ยอยู่ไม่ตีไม่ค่อยเข้าเลยวะเนี่ยนี่ขวานตำนานเลยเนี่ยเออเข้าแล้ว เออ เออโอ้โหเอาเข้าแล้วเออเอาดิเออโอ้โหนี่ผมครั้งแรกเลยนะที่ผมบุกหน้าประตูแบบ แบบแบบคนปกตินะครับผมเอาละ เออ เออไม่ได้เล่นนานแล้วบุกเข้าหน้าประตูนะครับ
มาละกา
<laughs> เออ กระโดดกระโดดฟันสองลืมไปว่าว่านี่มันขวานฟันสองเอาฟันได้ตัวเดียวกระโดด ขวานฟันเอาโดนพ่วนกระโดดปึ๊บขวานฟันสองเฮ้ยต้องใช้ดาบต้องใช้ดาบ ดาบเราจะวิ่งไวอย่า เอ้ยเอาเฮ้ยอย่าโอ้มันหนีเข้าเมืองไปหมดเลยอ้า โอ้โห TikTok ปิดกั้น <laughs> จากคนดูหกสิบเหลือสามสิบอายุไม่ถึงสิบแปดห้ามดูนะครับโอ้โห TikTok ปิดกั้นหัวขาด TikTok ปิดกั้นทันทีนะครับผมให้ตายเถอะ เออชนะแล้วอาสวัสดีครับสำหรับอ่า ช่องแคบบาลากาครับผม โอ้โห TikTok นี่เกณฑ์คนเร็วจังเลยแค่หัวขาดนิดหน่อยเองปิดกั้นซะแล้วตายเถอะสำหรับเอ่อสวัสดีสำหรับเอ่อคนที่อายุถึงสิบแปดทุกคนด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับที่เข้ามาดูนะครับผมเอาละต่อไปก็บุกปราสาทกันเลย
มีเวอร์ชั่นไทยไหมพี่
มีครับผมเวอร์ชั่นไทยผมพากย์เองครับผมผมพากย์เองลุยเอ้ยโอ้โหโหเฮ้ยโหเฮ้ยบุกเข้าเมืองปราสาทนี้มันเป็นเขตของดีมันไทยเข้าใจไหมดีมันไทย
คำเตือน จะมีการแบนถาวรเกิดขึ้นหากวิดีโอลิฟไม่สิ้นสุดใน
ดีมันไทยนะครับผม
ห้า นาที
แจ้งคำเตือนแบนถาวรวีโอไม่ไม่สิ้นสุดในห้าทีอะไรอะแบนถาวรเหรอฮะแบนอะไรฉัน
สอยสอยนกคุ้มเหล
ไม่สิ้นสุดคำเตือนจะมีการแบนถาวรเกิดขึ้นหากวิดีโอไลฟ์ไม่สิ้นสุดในห้านาทีเอ้า
พูดเดเด
อ๋อพูดดีๆ
พวกนี้ทันปันปันปัน
อ๋อต้องพูดดีๆนะครับเฮ้ยโห
อย่าไปเชื่อ
เฮ้ยจริงๆเหรอเราว่าเราว่า TikTok เขาไม่ได้นะครับขอโทษครับ
มันปั่นปิดก่อน
อ๋อมันปั่นเหรอโหตกใจหมดเลยอะอย่าไปเชื่อ
มันปั่นปั่นเดี๋ยวโดนบล็อกนะ
จริงเหรอ
แอดการแจ้งเตือนของระบบแบนไอนี่ออกช่องก่อนคำเตือนเนื่องจากมีความรุนแรงจุลภาค
อ๋อ โอเคออกครับออก
ปิดแล้วเปิดใหม่พี่
ได้เลยครับได้เลยครับหยุดก่อนนะ TikTok ใจร้าย <laughs> ปิดก็ได้